สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูวันนี้ผมซื้อเครื่องซักผ้ามาใหม่ครับ เป็นเครื่องซักผ้าแบบธรรมดานะครับ มาดูเครื่องซักผ้าของเก่าแบบธรรมดาที่เราซื้อมาใช้นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เราซื้อเมื่อปี สี่เก้าครับ สาเหตุที่ซื้อแบบธรรมดาเพราะว่า เราสามารถซ่อมเองได้นะครับ ดูเขาพังหมดแล้วนะครับ ผมก็มาแต่งแบบนี้ใส่เข้าไปครับ แต่งเข้าไปแล้วก็เขาก็ใช้ได้ทนนานเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไอ้เจ้าระบายน้ำนี่เราก็สามารถแต่งได้ครับนี่ครับท่านผู้ชม แต่งใส่เข้าไป จนว่า เขาจะ จนว่าเขาพังใช้ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ มอเตอร์ปั่น ปั่นซักก็พังไปแล้วนะครับ แล้วก็มอเตอร์ปั่นหมาดก็พังไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ซ่อมไม่ได้แล้วครับ ทีนี้ เราก็จะมา ซื้อ เครื่องซักผ้าแบบ ธรรมดา ต่อไปครับ เพราะว่า สามารถที่เราจะซ่อมเองได้นะครับ เจ้าเครื่องนั้นก็ทนมาตั้งนานแล้วครับ เจ้าเครื่องนี้ก็จะ ถอยใหม่แล้วครับ แบบธรรมดาเป็นยี่ห้อนี้แล้วครับท่านผู้ชม ไปดูหน้าตาว่าข้างในเขา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผมจะแกะกล่องแล้วครับ นี่เราซื้อมาจากบิ๊กซีที่จังหวัดน่านครับ รุ่นนี้รุ่นเจ็ดกิโลครับ เอาไว้ซักผ้าเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า เสื้อผ้าแบบเยอะๆเนี่ยผมก็ จ้าง <laughs> จ้างเขาซักครับ จ้างเขาซักเขารีดครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นผ้าแบบธรรมดาที่ไม่ต้องซักต้องรีดนะครับเออซักแล้วไม่ต้องรีดนะครับ ก็อาจจะเป็นพวก เสื้อผ้าที่เราใช้ทำงานไปสวนอย่างนี้ครับ ก็ซักเองครับไม่ต้องรีดครับ เรามาดูกันครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง รุ่นนี้ลดราคาเหลือ สามพันสี่ ครับ เพราะ สามพันสาม ไปปลายๆก็ตีเป็นว่าเป็น สามพันสี่ ไปเลยครับ เอามาดูกันเลยครับ ข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาขยับหน่อยครับ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดน่านครับ มาซื้อบิ๊กซีจังหวัดน่านครับ มาพอว่าเครื่องซักผ้าที่ผมซื้อ ธรรมดาหน้าตาเป็นจะได้นะครับ เป็นเครื่องซักผ้าที่ระบบแบบไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเป็นระบบธรรมดานะครับครับ ขยับกล้องมาก่อนครับ อ่ามาดูครับหนอดหน้าตาเป็นอย่างไรครับ แบบนี้ครับยี่ห้อก็ถือว่ายี่ห้อก็ถือว่าใช้ได้ครับยี่ห้อชาร์ปครับเนี่ยครับชาร์ป โอ้ อ่านี่บดได้ใจแล้วครับ พอดูพอดีว่าบ้านใกล้สนามบินนะบ้านผมใกล้สนามบินครับ <laughs> เสียงเครื่องบินเข้าครับ อ้าว ต่อไปรับประกันครับ แบบนี้เราสามารถซ่อมแซมเองได้ครับถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่มีความรู้ด้านช่างสักเล็กน้อยก็สามารถซ่อมได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรไม่รู้ครับ เป็นของอะไรก็ไม่ <laughs> เดี๋ยวต้องหา หาดูครับ จุกกระจิกครับไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเดี๋ยวค่อยดูกันใหม่ครับ โอ้ ไม่ได้ครับ ว่าต้อง ชำแหละครับ หนักเหมือนกันครับยกไม่ได้นะ หนักเหมือนกันครับยกไม่ได้ ต้องชำแหละอย่างนี้ครับ โอ้โห เอาเรียบร้อยครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้แบบนี้ครับเข้ามาใกล้ๆครับ ก็ เขาบอกว่า นี่บอกท่านผู้ชมเจ็ดกิโลครับก็ถือว่าซักผ้าเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าใช้ได้แล้วผ่านครับ เอาออกไปครับไม่ได้ใช้ นี่เป็นตัวปิดครับ ราคาขนาดนี้ก็ถือว่า ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสี่พันครับใช้ได้ครับ สี่พันเออสามพันสี่ร้อยครับถือว่าโอเคครับ เอาเขาแถมอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมดูก่อนครับ อ่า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  เจ้าตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สายนี้ก็ เราเดี๋ยวเอาสายพวก นี่ก็จะเป็นเอา สายยางนี่ไม่ใช้ก็ได้แล้วครับ เจ้าตัวนี้ไม่ใช้ก็ได้ครับเราใช้ ต่อแบบ ก๊อกน้ำมาอย่างนี้ก็ได้ครับเราชม เราต่อ ก๊อกน้ำมาอย่างนี้ก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เราไม่ใช้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้ผมไม่ใช้ครับผมจะใช้ต่อก๊อกน้ำมาไว้อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาละครับผมคิดว่าสเปคนี้ก็ ดูดีใช้ได้ครับ อ่าเราจะ ผ่านแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ซ่อมเองได้พ่อบ้านที่ซ่อมเองได้ก็สามารถซื้อแบบนี้แล้วครับรุ่นนี้เอาไว้ ใช้งานครับมีมอกครับท่านผู้ชม มอกครับ นี่ดูครับมีมอก บริษัทชาร์ปไทย จำกัด เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคลิปนี้ก็ขอลำลา ท่านพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ